นี่นะครับ ชาวบ้านกำลังวิ่งเข้าไปเก็บเมล็ดพันธุ์นะครับ ช้าก็ไม่ได้นะครับ ผมก็เคยเห็นตั้งแต่ตอนถ่ายทอดสดทางทีวีนะครับ คราวนี้ก็ เห็นไหมครับเขาวิ่งกันกรูนะครับไป เก็บเมล็ดพันธุ์นะครับ วันนี้เป็นวันแรกนาขวัญนะครับ ส่วนงานราชการเขาก็มาจัดงานกันแล้วก็อยู่ของเต็นท์มีน้ำแจกนะ ชาวบ้านชาวสวนก็นะครับ โอ้โทษครับ โอ้ so hot แล้วนี้ผมก็มาอยู่ในบริเวณพิธีแล้วนะครับ โอเค แค่นี้ก่อนนะครับ ขออนุญาตวิ่งแย่งครับ